สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้ เราทำเมนูเต้าหู้หมูสับห่อสาหร่ายไปวัดกันนะคะ
ทำออกไป เดี๋ยวไหม ความรู้ยังรู้จักความรู้สึกตัว ต้องรู้ว่าแต่หลายเวอร์ชันก็หลายสำนวน คนโบราณเวลาเน้นสร้างของ เราเน้นสร้างคน มากกว่านั้นเราเดินด้วยปัญญานะเส้นทางนี้จะสั้น พวกเราปัญญาชนนะส่วนใหญ่ จิตรู้สึกตัวเป็นอย่างนี้ต่อไปพอจิตหลงนะจิตจำสภาวะหลงได้แม่น ก็ตื่นขึ้นมามีสติมีสติเกิดจากจิตจำฟังแล้วก็สังเกต รู้สึกตัวเป็นไหม ความรู้สึกตัวนะเป็นจุดต้นทางของการปฏิบัติ ถ้ารู้สึกตัวไม่เป็นปฏิบัติไม่ได้ แต่ความรู้สึกตัวอยู่ตัวก็ไม่เที่ยงเลย คือมีกายแล้วก็เหมือนไม่มีลืมมันไปมีจิตแล้วเหมือนไม่มีลืมมันไป สภาวะของความเผลอ งั้นถ้าเมื่อไหร่เรารู้ ว่าเราลืมตัวไป เมื่อไหร่เรารู้ว่าเราเผลอไปเมื่อนั้นเราจะรู้สึกตัวขึ้นมา รู้สึกได้แวบเดียวนะเดี๋ยวก็ลืมอีก ไม่ได้สักนั้น จิตจะรู้สึกตัวหรือจิตจะหลงจะเผลอเกิดแล้วก็ดับเห็นเหมือนกันทั้งนั้นเลย บังคับไม่ได้เลือกไม่ได้ ในที่สุดจะเห็นเลยทุกอย่างมันเกิดแล้วมันดับมันบังคับไม่ได้ เห็นอย่างนี้ก็เห็นธรรมะ ความจริงถึงไม่รู้จัก ความเผลอความหลงนะเห็นกิเลสตัวอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน อย่างถ้าเราโกรธขึ้นมารู้ว่าโกรธเนี่ยถ้ารู้อย่างเป็นกลางเนี่ยจริงนะความรู้สึกตัวก็เกิดเหมือนกันอยากแปลงอยากปฏิบัติ ทันทีที่รู้ว่าอยากใจก็จะตื่นขึ้นมาเหมือนกันรู้สึกตัวได้ แต่ตรงที่สภาวะบางอย่างพอเรารู้แล้วเนี่ยมันตื่นง่าย และสภาวะบางอย่างถึงเห็นมันนะ แต่มันเป็นสภาวะที่รุนแรงน่าเกลียดเลย เรามักจะไม่เป็นกลาง ดีๆอะไรมา อ่านหนังสือมาบ้างช่วยตัวเองมาแล้ว หลวงพ่อก็ไป สมัยบวชใหม่ๆนะลำบากมากเลย กว่าจะสอน ได้คนหนึ่งตื่นคนหนึ่งนี่ยากยากมาก ถ้าเมื่อไหร่เรารู้ ว่าเราลืมตัวไป เมื่อไหร่เรารู้ว่าเราเผลอไปเมื่อนั้นเราจะรู้สึกตัวขึ้นมา รู้สึกได้แวบเดียวนะเดี๋ยวก็ลืม เราตอนสอนแรกๆถ้าหากเมื่อไหร่เรารู้สภาวะง่าย สภาวะบางอย่างตื่นยาก อย่างความโกรธเนี่ย เราเห็นว่าโกรธบางที สภาวะเรารู้สึกขึ้นมาอ๋อหลง จิตมันหลงหลงไปหลงได้แม่น ก็ตามดูกายเห็นร่างกายมันนั่งอยู่ตะกี้มันนั่งนะแต่นี้มันต่อไปปัญญามันเกิดเห็นเลยทุกอย่างเราบังคับไม่ได้ทุกอย่างชั่วคราวนี่เกิด ต้องเรียนอย่างนี้นะต้องเรียน หลับ ตอนที่เราหลับใหม่ๆพอหลับ บางคนรู้กายบางคนรู้ไปไหนก็มีกระดูกห้าโครงนี้ไปด้วยหลวงปู่สอนเรื่องขา
ได้เวลาธรรมสวดมนต์เจ้า
ธรรมและ ธรรม มีผลเหมือนกันทั้งสองอย่าง หามิได้
อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับเต้าหู้หมูสับห่อสาหร่ายมาวัดกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ